ถุงยางอนามัยสุดยอดสินค้าอันดับหนึ่งที่หาง่ายสุดในประเทศ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเด็กไทยถึงไม่ซื้อกัน สามารถคุมกำเนิดป้องกันเอดส์ป้องกันหนองในป้องกันโรคซิฟิลิสป้องกันเชื้อโรคปนเปื้อนมือ ป้องกันน้ำรั่วซึม ป้องกันน้ำกับเท้า ป้องกันน้ำเข้าโทรศัพท์ ป้องกันตัว ป้องกันป้องกันป้องกัน ป้องกันฝุ่นเกาะรองเท้า ช่วยคนเป็นลม ป้องกันไฟไหม้ พอไปก่อน ดี
พกถุงยางเถอะครับ จะไม่เป็นภาระของลูกหลาน สนับสนุนโดย ซิกซ์ไนน์ was สตูดิโอ